เอายกให้ตาแล้วเบิ่งดู อ่าครับโคตรสูงนะครับ ไม่ต่ำกว่าหกเมตรแน่นอนนะครับซึ่งรถอีตุก
อันนี้เป็นกระบอกฟอร์ดนะครับ
หรือว่ารถนะครับไม้แก่กองนะครับ นี่ยกให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยนะครับ เนี่ยเลยเลยโอ้ เอาละวะพอแล้วพอแล้ว ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ เป็นเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับซ้ำเขาซื้อเคนมีเคนไว้อยู่อัน เฮียนเฮาเลยนะครับเขาจะไปยกไม้ยกไหลยกหัวตอยกหยังก็ได้นะครับยก ถังนงถังน้ำนะครับได้เบิดนะครับพี่น้อง ทำเขามีเคนไว้อัน บ้านเลยนะครับพี่น้องแล้วก็เอาไปยกมันนะครับยกหยังก็ได้นะครับ อยู่แถวๆปากตุงชัยนะครับมาติดเครื่องยกมันนะครับพี่น้องมันนี้นะครับติด แอล สามหกศูนย์แปด นะครับ อันนี้พอแล้วติดสองระบบนะครับตัวนี้ นี่นะครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนก็ยังฝนติดตกนะครับพี่น้อง หลายคนก็ถอนมันนะครับช่วงนี้แล้วก็สิปลูกก็มีนะครับ สิปลูกทั้งที่ปลูกทั้งที่ถอนนะครับช่วงนี้ ทีมงานเขาก็มาพึ่งมาถึงนะครับแล้วก็ที่ไปวังน้ำเขียวตอนครับไปติดยันม่าหาสิบเอ็ดแรงนะครับ ติดอันนี้ประมาณบ่น่าจะเกินสามชั่วโมงนะครับ นะครับหลังจากเห็นมาประมาณ ยังไม่ทันถึงถึงชั่วโมงนะพี่น้องครับนี่ครับ ค้ำขาค้ำแขนเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับแล้วก็ติดต่อระบบน้ำมันนะครับ วันนี้มาสองคันนะครับเด้อ ไปวังน้ำเขียวต่อนะครับ นะครับตอนนี้ก็นะครับ ติดกระบอกเรียบร้อยนะครับพี่น้อง เป็นกระบอกฟอร์ดนะครับไม้แกะกล่องนะครับอันนี้ ครับผู้ใดสนใจนะครับตัวนี้มาที่ ปากตุ้มชัยนะครับศูนย์เก้าแปดหนึ่งครับสองสามศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ทีมงานเขามาติดตั้งฮอตหน้าบ้านนะครับพี่น้องนี่นะครับ เอามาสองคันนะครับนี่ นี่ครับอันนี้ก็ บ่บังตาได้พี่น้องด้วยนะครับสำหรับยก ยกไปใส่รถเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ยกได้สูงแท้แน่นอนนะครับกระบอกฟอร์ดนะครับ นี่ครับเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับที่ว่านี่ครับ control ใหม่นะครับกระบอกใหม่นะครับ control ใหม่ คือทุกอย่างได้จากเฮาเบิดนะครับที่ลูกค้ามีแต่ตัวรถนะครับ นะครับบาวบอดกำลัง เก็บสีอยู่นะครับโอ้คักขนาดว่า แจ๋วบ่มื้อนี้ ไม่แจ๋ว <laughs> ฝนตกครับมื้อนี้ ฝนพายุเข้านะครับพายุเข้าเหตุงานก็อาจสิ ล่าช้ากว่านิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็ฝนตกนะครับ นี่ครับเดี๋ยวสิมายกให้พี่น้องเขาเบิ่งจักน้อยแล้วก็สิเดินทางไปวังน้ำเขียวต่อนะครับ สอบทดสอบ เอานี่ก่อน เออ เออ เอาน้ำมันหวานไปเนาะ ทราบบ่ พอพอก่อน เอาลง เอาก็เอาคนอันนั้นออก นะครับทดสอบนะครับพี่น้องอันนี้ปล่อยแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้เฮ็ดเสร็จแล้วนะครับกะ
พ่นสีแล้วอยู่
สิไปอันนั้นนะครับพ่นสีแล้วเอาไว้เจ้าภาพพ่นนะครับ <laughs> พ่นสีนะบอสสีขาว <laughs> อันนี้ก็ไปยันมาต่อนะครับ ไปไหนคล่องมือวะ ก็ซ้ำนี่ละครับรถน้อยก็จังซ้ำนี่ละ ออกแล้วเอาตีนออกเอาตีนออก ประมาณนี้ล่ะใบดันนะ ใบดันซ้ำนี่แล้วตาเนาะ ใบดันประมาณนี้ป่ะ ฮะ ซ้ำนี่ล่ะนิ่มแล้วนิ่มแล้วซ้ำเนี่ยมันนิ่มดีครับบ่กึกบ่กึกบ่กัก นะครับกะยกได้สูงแล้วสิยกให้เบิ้งนะครับพี่น้อง ครับ control นะครับ control ใหม่นะครับ กระบอกโอ้กระบอกฟอร์ดเลยนะครับสามสิบหกแรงแต่ว่าใส่กระบอกฟอร์ดนะครับ สุดยอดนะครับกระบอกใหญ่เลยครับ เหลือๆนะครับ ยกได้สูงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ ครับทีมช่างเขามาติดตั้งหน้าหน้าบ้านเลยนะครับพี่น้องได้ยกให้เบิ้งเด้อว่ามันยกได้สูงส่ำใดนะครับ ตอนรับไปดันก็ยังดันได้คือเก่านะครับ นี่นะครับ ได้ทดสอบให้พี่น้องเขาเบิ้งนะครับได้ยกให้เบิ้งนะครับนี่เป็น คูโบต้า แอล สามสิบหกนะครับ เดี๋ยวจะยกให้เบิ้งอันนี้รุ่นปล่อยแบบอัตโนมัตินะครับเด้อเขาสามารถยืดออกไปได้อีกนะครับแต่ว่าถ้ารถบ่สูงเขาก็เสียบขึ้นเข้ามาได้นะครับ อันนี้เป็นกระบอกฟอร์ดนะครับไม้แกะกองนะครับ นี่ยกให้พี่น้องเขาเบิ้งเลยนะครับ เนี่ยเลยเลยโอ้ เอาละวะพอแล้วพอแล้ว นะครับสูงมากนะครับสูงอีหลีสูงจนทึ่นเลยนะครับเนี่ย นะครับผมเดี๋ยวพาไปติดตามเฮ็ดไอ้ ยันมาต่อนะครับพี่น้องนะครับไปกันนะครับปัจจุบันนี้ ครับตอนนี้เขากลับมาครับติดคันที่สองนะครับอยู่ที่บ้านวังน้ำเขียวนะครับ รู้สึกว่าเส้นนี้มาสองรอบแล้วนะครับ วัง อาทิตย์ที่แล้วไปติดอยู่ข้างในจักบ้านนะครับจำบ่ได้ไปติดสี่สิบเจ็ดแรงนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ สี่สิบห้านะครับ อี เอฟ สี่สิบห้านะครับยันมานะครับพี่น้อง เพิ่งมาถึงคำๆนะประมาณสี่โมงนะครับเด้อนี่ครับ แต่ปกติครับมืดพอละแต่ว่าเพิ่นมีไฟอยู่ครับแล้วก็จังสิเสร็จนะครับพี่น้อง ครับเขาจะมาเบิ่งนะครับว่าเฮาสิเฮ็ดจังใดนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ นะครับตอนนี้ก็ เวลาประมาณห้าโมงแลงนะครับเกือบจะมืดแล้วนะพี่น้องเด้อเดี๋ยวขอไปไล่จักบ่โดนหรอกครับ ไม่เกิน หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับก็สิเสร็จนะครับตอนนี้ก็กำลังเก็บงานนะครับเพราะว่ามันก็บ่ค่อยสะดวกปานใดฝนตกนะครับ ครับตั้งฐานตั้งหยังเรียบร้อยนะครับคือ เฮ็ดบางชิ้นบางส่วนนะครับสำเร็จมาจากบ้านเฮานะครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับเขาจะเบิ่งนะครับ นะครับก็เหลืออีกบ่หลายนะพี่น้องกำลังสิเสร็จนะครับอันนี้ก็ดึง แบบอัตโนมัตินะครับติดกระบอกเรียบร้อยนะครับนี่ นี่นะครับ ยกสูงกว่ารถสิบล้อแน่นอนนะครับคันนี้ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ยกได้สองร้อยโลบ่ขาดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับกระบอกของเขานะครับว่ามันสิสามารถยกได้หนักส่ำใดนะครับ นี่ครับ เพราะหลายๆคนอาจจะบ่เข้าใจนะครับว่ามันสิยกได้หลายแต่ว่า ส่วนมากนะกระบอกเขาอ่ะมันยกบ่ได้หรอกครับเสียละหาร้อยโลจังไดก็บ่ได้นะครับ ซึ่งมันรับบ่ได้นะครับกระบอกเขายกบ่ขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสองร้อยโลสามร้อยโลอาจจะขึ้นนะครับแต่ร้อยสองร้อยเนี่ยขาขึ้นแท้นะครับ ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับเสร็จแล้วก็ที่เดินทางกลับโคไออำเภอคงนะครับพี่น้องก็ คันนี้ก็ ใช้เวลาโดนพอสมควรนะครับเพราะว่าเขาก็นะครับได้แก้นั่นแก้นี่อยู่นะครับ กะแต่ว่ากะบ่เกินความสามารถเขาที่เฮ็ดนะครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับสองคันนะครับปากธงชัยกับนี่ครับวังน้ำเขียวนะครับกะเสร็จสมบูรณ์นะครับเรียบร้อยดีนะครับ ครับผมครับ ถ้าผู้ใดสนใจนะครับ เป็นเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับซ้ำเขาซื้อเคนมีเคนไว้อยู่อั่น เฮียนเฮาเลยนะครับเขาจะไปยกไม้ยกไหลยกหัวตอยกหยังก็ได้นะครับยก ถังนงถังน้ำนะครับได้เบิดนะครับพี่น้อง ทำเขามีเคนไว้อัน บ้านเลยนะครับพี่น้องแล้วก็เอาไปยกมันนะครับยกหยังก็ได้นะครับที่ว่าบ่เกินกำลังของเขานะครับเขาต้องใส่ให้เป็นนะครับบำรุงให้เป็นนะครับผม ก็สะดวกสบายนะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็มาติดตั้งเครื่องยกมันอเนกประสงค์นะครับอยู่ที่เชียงคานนะครับจังหวัดเลยนะครับมื้อนี้ก็เป็นคานบนนะครับพี่น้องคานบนที่ศูนย์หนึ่งไอ้ที่ศูนย์ ไอ้ สี่เจ็ดศูนย์แปดนะครับนี่เป็นคานบนนะครับตัวนี้นะครับ นะครับเป็นสองระบบนะครับพี่น้อง control พร้อมกระบอกใหม่นะครับชุดกระบอกใหม่นะครับมื้อนี้ก็มาสายๆนะครับ มาถึงประมาณสี่โมงเช้านะครับ คานบนนะครับ มาไกลเติบนะครับเกียบฮอดประเทศลาวนะครับ อีกสิบกว่าโลฮอดชายแดนนะครับนี่ นี่ครับอันนี้ก็ติดมาประมาณ นะครับ เจ็ดชั่วโมงนะพี่น้องอันนี้เป็น control ใหม่นะครับเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกระบอกใหม่ control ใหม่นะครับ เป็นรถสี่สิบเจ็ดคานบนนะครับตัวนี้ นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานเขากำลังจะครับประกอบ อะไรนะครับบางชิ้นบางส่วนนะครับ แล้วก็ แล้วก็ใส่กระบอกใหม่นะครับกระบอกฟอร์ดนะครับเด้ออันนี้เป็นคานบนนะครับ control ใหม่นะครับ ตอนนี้ก็อีกนิดนึงก็เสร็จนะพี่น้องที่พาขึ้นมาเบิ่งข้างบนนะครับ ข้างบนตัวรถนะครับ อันนี้ก็เป็น control แล้วก็ดึงอัตโนมัตินะครับ นี่ครับซึ่งไม่บังตาเลยนะครับตอนนี้นะครับ สามารถยกได้สบายนะครับยกได้ประมาณหกเมตรแท้แน่นอนนะครับ เป็นกระบอกฟอร์ดนะครับนี่ครับ กระบอกใหม่แกะกล่องนะครับ control ก็ของใหม่นะครับ นี่ครับสามารถถอดได้นะครับ นะครับเป็นคานบนสี่สิบเจ็ดคานบนนะครับสามสิบหก คานบนเฮ็ดให้ได้เบิดนะครับพี่น้องวันถ้าพี่น้องอยากได้นะครับ สามารถทำให้ได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับถอยหลังครับ ถอยหลังไปโยกกับพี่น้องเขาเบิ้งนะครับ อันนี้เป็นสี่สิบเจ็ด ศูนย์แปดคานบนนะครับ นี่ทีมช่างเรามาฮอดหน้าบ้านเลยนะครับ มาเชียงคานนะครับจังหวัดเลยนะครับ เออมันมันเชียงคานนะบอกเฮ้ยตาเออเชียงคานนะเดี๋ยวไปเที่ยวลาวต่อนะครับ <laughs> บ่ไกลจากลาวนะครับ เอาโยกให้ตาแล้วเบิ้งดู อ่าครับโคตรสูงนะครับ ไม่ต่ำกว่าหกเมตรแน่นอนนะครับซึ่งรถอีตุกหรือว่ารถอิหยังกะซามนะครับบ่บ่สูงถึงซำนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับกระบอกฟอร์ดใหม่แกะกล่องนะครับ คานบนนะครับเราก็สามารถเฮ็ดให้ได้นะครับ เนี่ยดึงแบบอัตโนมัตินะครับนี่แล้วก็มีผ้าไม้พร้อมนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผ้าพร้อมนะครับผ้าผืนละสองร้อยห้าสิบบาทสองชั้นนะครับผูกหูคาดกากบาทให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับใบดันก็ใช้ได้นะครับใบดันใบดันใบดัน ใบดันของเราก็นี่ครับ อยากแต่งทางไปพร้อมก็ได้นะครับนี่เห็นบ่ หรือว่าอยากยกก็ได้นะครับยกก็ได้นะครับ นี่ครับ ดูนะครับสุดยอดนะครับยกได้สูงหกเมตรไม่ไม่ขาดนะครับอันนี้พอได้สุดนะครับนี่ นะครับคล่องตัวนะครับ ปล่อยแบบอัตโนมัตินะครับ นี่กระบอกไม้นะครับกระบอกฟอร์ดไปเลยนะครับบ่บังบ่บังตาคนขับ บังตาคนขับป่ะช่าง บังบ่เออถ้าบังลองเบิ่งกันแล้ว <laughs> นะครับเป็น control ใหม่นะครับ ทดลองอยู่นะครับพี่น้องทดสอบทดสอบ ทดสอบระบบน้ำมันนะครับ โอเคผ่านไม่มีปัญหานะครับนะครับสำหรับมื้อนี้ภารกิจของเราอยู่เชียงคานกับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ กะบัดที่นี้ก็ที่เดินทางนะครับกลับโคราชนะครับกลับอำเภอคงนะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับรับติดตั้งนอกสถานที่นะครับถึงหน้าบ้านกักนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้เอาไว้สำหรับสวัสดีครับ นะครับเพิ่นมีหกหกล้อบักหลายคันนะพี่น้องเด้อ นะครับ